รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งหมดนั้นรักแล้วดีมีความสุข
เปิดข่าวเด็ด ทีวีออนไลน์วันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปที่วัดบางเตยกลาง
มงคลทุกทั้งปวง
ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ
ตำบลบางเตยอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี
และก็ต้องกราบโมทนา
นายอำเภอสามโคก
ในจิตเจตนากุศลศรัทธาและกับนะ
นำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ธัมมังอภิปูชยามิสัมมาสัมพุทโธภควา
ขึ้นปีใหม่ประจำปี 2565 วันที่ 1 มกราคม
พุทธังภควันตังอภิวาเท
2565 เมื่อเวลา 08.00 น.
โต
นายมนตรีลังกาพิน
สังฆังนามามิ
นายอำเภอสามโคก
สมิจเตสัพเพปุเรตุสังฆปา
เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีพระครูสุทธิธีราจารย์พระอาจารย์อนงค์
จันโทปนาโสยะถา
เจ้าคณะตำบลกระแชงบ้านปทุม
มณิโชติระโสยะ เสียแล้วให้เสียไป
เจ้าวาดวัดบางเตยกลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
เริ่มต้นใหม่ในวันนี
พร้อมด้วยนายสวงศรีเขียว
้ เพียงใจที่ธรรมะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ทุกวันพระฝึกหัดดัดนิสัย
นายพิชัยตาลอ่อนสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ภาวนาพุทโธ ที่ไม่เปลี่ยนไม่แปร
นายชัยวัฒน์หมู่เย็น นายกเทศมนตรีตำบลบางเตย
นั่นคือบุญกุศล
นายศักดาชนนิยนต์
ทุกยากลำบากแน่
กำนันตำบลบางเตย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเตย
ต่างตั้งใจไปสวรรค์อย่างผันแปร
และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธี
ไปสักนิดหนึ่ง
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายมนตรีลังกาพินนายอำเภอสามโคก
นะครับ แต่ก็ พอสมควรนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าทุกอารามก็
ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
กำลังเดินก็เปลี่ยนแปลง บางคนก็แก่ขึ้น
พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
บางคนก็แก่ลง
ต้อนรับปีใหม่
แก่ต้องแก่อย่าง ให้นำพวกเราเหล่าพงษา
2565 พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนผู้ใจบุญทุกท่าน
อันคนดีดีด้วยการงานงานนำทาง
ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างมากมาย
อีกวิชาศีลธรรมนำให้ดี
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายมาโนชบุญอุปถัมภ์
ทำเป็นธรรมพระไทย
ประชาชนชาวตำบลกระแชง
ใครเป็นผู้ให้ทานทุกถิ่นฐานนี้มากดี
ที่ได้มาร่วมทำบุญ ในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ชาตินี้พอดีให้
ประจำปี 2565 ได้เดินทางมาพร้อมครอบครัว
จงสุขใจให้ยิน ดีทุกอย่างงามทุกทิศจิตเปรมปรีงามโสภีด้วยค่าคำล้ำค่าคุย
การทำบุญในครั้งนี้ทำให้อิ่มอกอิ่มใจปลื้มใจ ไปด้วยบุญ และจงดลจิตดลใจให้การเงินดี
มีศีลธรรมความสามารถ
การงานดีไม่ติดขัด
เรามาทำบุญปีใหม่ในวันนี้ให้ดีเถิด
ตลอดปีและตลอดไป นอกจากนี้
ให้ดีเลิศอยู่กับท่านสำรานา
พระสุทธิธีราจารย์พระอาจารย์อนงค์
ด้วยตน
ยังได้อวยพรปีใหม่ให้กับชาวตำบลบางเตย
ทั้งอย่าเก็บเหน็บทั้งกรรมดีช่วย
และจังหวัดปทุมธานีอีกด้วย
ดีอำนวยทำวันนี้จิตแจ่มใส
สหรัฐแก้วตารายงาน
ทั้งน้อยใหญ่ได้อาศัยทำรำโนย ไม้ดอกตากออกช่อแตกกิ่งกอช่อตลน ผู้พึ่งบินวู เขาบอกว่าถ้าเรามีทานอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่พ้นทุกข์
ร้านค้าร้านขายก็มารับน้ำมนต์ไปฟังไปพรมเนาะวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ปีใหม่ปีนี้นะครับ
นะครับเพราะทางบุญงาน
ต้องกรวดน้ำ เช่นเดียวในอันภาระในครั้งก่อน นะครับถวายใส่บาตรพระคุณเจ้า
ถานี่แหละ ไม่เห็นใจใครจริงยิ่งญาติตนเห็นแก่ตนคนเพื่อตัวโทษอบาย เห็นแก่ได้ยิ่งไม่ได้อะไรมาก ในภายภาคหน้า นี่นะครับก็เพราะว่าเรามีศรัทธา
อาตมาภาพ พระครูวิสุทธิธีราจารย์ เจ้าคณะตำบลกระแชงบ้านปทุม เจ้าวาดวัดบางเตยกลาง อาตมาภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนทุกคน ให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมมาตรปรารถนาทุกประการทั้งครอบครัวทุกๆคนด้วยเทอญ เจริญพร